กล่าวหาการกระทำของคุณทักษิณว่าขัดพระบรมราชโองการไม่
อืม
ขออภัยโทษไม่ติดคุกจริงมีเหตุที่ชั้น14มีเรื่องของความลักลั่นกันการละเมิดสิทธิมนุษยชนของประชาชนคนไทยนะโดยคนคนเดียวตรงนี้เนี่ยเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนที่เข้าข่ายละหมิ่นพระบรมราชโองการ ผมได้อ่านนะฮะ
ครับ
อ่านไอ้คำร้องให้ยุติการกระทำนะที่ล้มล้างการปกครองของ
อืม
คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยเนี่ยโดยรวมเนี่ยที่เรื่อง6ประเด็นที่ คุณ
ธีรยุทธ์
ธีรยุทธ์สุวรรณ
เกษร
เกษรเนี่ยนะฮะ
เกสร
ท่าน <coughs> ได้ยื่นไปเนี่ยผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าเรื่องที่กล่าวหาการกระทำของคุณทักษิณว่าขัดพระบรมราชโองการไม่
อืม
ขอ อภัยโทษ
อืม
บอกว่ายอมรับผิดยอมเข้ามาสู่กระบวนการแต่ในขณะเดียวกันก็ประกาศก่อนหน้าเลยว่าจะไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว นะแล้วพอมาเข้าสู่กระบวนการแล้วได้รับพระบรมราชโองการอภัยโทษลดโทษนะ8
อืม
ปีให้เหลือติดจริง1 ปีแต่ก็ไม่มีการกระทำที่เคารพพระบรมราชโองการเลยก็คือไม่ติดแม้แต่วันเดียวก็ขนาดกรณีไปหาเสียงศาลยังสั่งให้ยุติการกระทำเมื่อศาลชี้ว่าการกระทำตรงนี้ที่สั่งให้ยุติเพราะมันซอกก่อนบ่อนทำลายเข้าข่ายล้มล้างไปแล้วก็เอาประเด็นเหล่านี้เนี่ยมาฟ้องนายทะเบียนพรรคการเมืองตามพรบพรรคการเมืองให้ยุบพรรคการเมืองก็คือได้ยุบก้าวไกล กรณีคุณ ธีรยุทธ์ก็เช่นเดียวกันนะประเด็นนี้เนี่ยเริ่มต้นจากการกระทำคุณทักษิณไม่ติดคุกจริงมีเหตุที่ชั้น14มีเรื่องของกสม.นะฮะกรรมการสิทธิมนุษยชนได้ชี้ให้เห็นความผิดปกติความลักลั่นกันการละเมิดสิทธิมนุษยชนของประชาชนคนไทยนะโดยคนคนเดียวแล้วก็มีผู้เกี่ยวข้องนะทั้งเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์แพทย์ที่เกี่ยวข้องและเจ้าตัวด้วย
อืม
อืมใช่
นะเนี่ยรวมเหล่านี้เนี่ยมันก็บ่งชี้ให้เห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนะที่เข้าข่ายละหมิ่นพระบรมราชโองการมันยิ่งหนักกว่ากรณีของพรรคก้าวไกล เมื่อคดีที่แล้วด้วยซ้ำไป
ครับ